สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำไข่ต้มแฟนซีค่ะ อุปกรณ์ในการทำไข่ต้มแฟนซี ไข่ไก่ ดอกอัญชัน น้ำดอกอัญชัน หม้อ น้ำ วิธีการทำ ขั้นตอนแรกในการทำไข่ต้มแฟนซี ให้นำหม้อขึ้นตั้งเตาไฟ จากนั้นเทน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ลงไปในหม้อค่ะ เมื่อเราเทน้ำลงไปในหม้อแล้ว ให้เรานำไข่ไก่ที่เตรียมไว้ลงไปต้มให้สุกค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป 5 นาที ให้เรานำหม้อไข่ไก่ที่ต้มไว้ยกลงจากเตาค่ะ ให้เรานำไข่ไก่ที่ต้มสุกแล้วออกมาทิ้งพักไว้ให้เย็นค่ะ เมื่อไข่ไก่เย็นแล้ว ให้เรานำช้อนมาบุบไข่ไก่ จากนั้นนำน้ำดอกอัญชันที่เราเตรียมไว้มาเทใส่ถุงค่ะ หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำไข่ไก่ที่เราบุบไว้มาลงในถุงที่มีน้ำอัญชันอยู่ค่ะ ทิ้งไข่ไว้1คืน จากนั้นเราก็จะได้ไข่ต้มแฟนซีค่ะ